โอ้ย มาเบิ่งสภาพสมหญิงเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ลิตนแท้นอสมหญิง นั่น มันเป็นยังไงทางนี้
อันนี้จ้า
มันเป็นยังไงจ๊ะ
อันนี้จ้า ก็คือ
วันนี้ขอมาบ่นใช่ไหมบ่นอีกรอบนึง
ห้อง คอบนนิดนึงเหตุผล
ทำไมช่วงนี้นี่เจอแต่สิ่งแบบนี้ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคอแชร์หน่อย
ขอแชร์หน่อย
ค่ะ ก็คือเหตุผลคือห้องข้างๆไง
ห้องข้างๆอีกแล้ว
ใช่
ทำไมเขาให้รางวัลกันอีกแล้วเหรอ
ไม่
อืม
รอบนี้เขาจัดปาร์ตี้ที่ที่ห้องนอนกัน
อืมอ้าวทำไมไปจัดที่ห้องนอน
ก็เพราะว่าถ้าทำที่ living room อ่ะ
ทำที่ห้องรับแขก
รปภใช่รปภก็ได้ยินแล้วก็เขาเขาก็มาเรียกเลยอ่ะแต่ว่า
อืม อืมรปภหรือห้องอื่นๆใช่ไหมเสียงมันออ่ก
ใช
อืม
แต่เวลาที่ทำที่ห้องนอนนะ
อืม
ไม่มีใครได้ยินอ่ะ
ทุกคน อืมไม่มี
ยกเว้นกูนี่
อืม ไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีใครได้ยินเลย ห
ยกเว้น้หูสมหญิง
องข้างๆไง
อืม
ก็ นั่นแหละก็เขาก็เริ่มปาร์ตี้ตีสี่ไง
จะน่าประมาณตีสี่ตีห้าใช่
แล้วก็คิดว่า อืม แล้วคิดว่ามันก็จบประมาณตีห้านู่นนะเพราะว่าเขาก็ ทำบ่อยมากอ่ะ
อืม
ก็ปกติก็ก็จบตีห้าหกโมงเช้าแต่รอบเนี้ยมันก็จบประมาณแปดโมงเช้า
อืม
โอ้คิดดูดิ
เดี๋ยวเราจะไอ้นี่เนาะ เมื่อคืนเราถ่ายหลักฐานไว้อยู่
ใช
เดี๋ยว่เพื่อนๆไม่เชื่อไงว่า โอ้ย
ใช่ ก็แปดโมงเช้าอ่ะเราได้นอนอ่ะแปดโมงเช้า ถึงตอนนี้บ่ายสองแล้วดูดิ เราก็เสียเวลาทั้งวันเลยอ่ะ ตอนนี้ตื่นไหมก็ตื่นแล้ว
อืม
แต่ว่านั้นไม่มีแรงก็มันก็ปวดหัวไงทำอะไรก็ไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
เสียเวลาวันหนึ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปตอน
ใช่
เมื่อคืนเนาะ
ใช่ก็ต้องไปดูก่อน
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูคลิปอาจจะมืดนิดนึง
พาไปดู
แต่ว่าเสียงอาจจะต้องเสียงเวลาที่ถ่ายคลิปมันได้ยินน้อยเนาะ
ใช่
แต่ว่าของจริงอ่ะได้ยินแบบ
ใช่ ชัดเลยอ่ะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะทุกคน
ชัดเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันสิ
เดี๋ยวพาไปดูนะเพื่อนเพื่อนดูก่อนแล้วก็ตัดสินใจกันนะ
จ้ะ ว่าสมหญิงจะทำยังไง
อยากรู้ว่า ใช่ แล้วก็เขียนไอเดียของตัวเองในคอมเมนต์ว่าเราก็ต้องทำยังไงนะ
อืม โอเค
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
จ้า แล้วทำยังไงล่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวเป็นอันนี้เดี๋ยวเป็นอันนั้น ไม่ไหวแล้วนะพี่ตุ๊กตาทำยังไงดีวะ
อืม เนี่ยได้ยินไหมเนี่ยเพื่อนฟังนะ เวลาฟังจากคลิปวิดีโอมันไม่ค่อยได้ยินหรอก แต่ฟังจริงๆไง แล้วทำยังไงอ่ะ จะโทร โทรหาเขาตอนนี้มันก็ เจ็ดโมงกว่าแล้วไง
ทำยังไงเนี่ยจะโทรดีไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ถ้าเหมือนทุกทีถ้าประมาณตีสี่เราก็โทรมันก็อาจจะหยุดแต่ว่าอันเนี้ย เราอดทนมาตั้งถึงเจ็ดโมงแล้วอ่ะ
ไม่ช้าก็อย่างนั้นก็ การเสียงเพลงมันเป็นการรบกวนนะก็ต้องอธิบายอ่ะ มันไม่ได้อะมันเป็นแบบนี้ไม่ได้อะถ้าจะเจ็ดโมงเช้าก็ทำอะไร ไม่ใช่นะ เขาก็ต้องดูด้วย ไม่ใช่ว่าอยากจะปาร์ตี้ก็ปาร์ตี้อยากจะทำอะไรก็ทำเสียงดังจริงๆอ่ะดูเสียงดังกันก็ โยโยโย
มันอยู่บนมันอยู่บน แบบไหนนะ
โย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 
<laughs> ไม่รู้จะโกรธมันหรือจะเต้นไปกับมันดี
อืม
มันนี่เป็นเสียงเพลงนะทุกคน เดี๋ยวนะ เอายังไงล่ะสมหญิง ฉันสงสารสมหญิงมากเลย หืม <laughs> มันไม่ไหว เนี่ยเนี่ยฉันจำได้เลยในเพลง One Love เนี่ยสมัยเราเป็นวัยรุ่นนะในเพลงเนี้ย
อืมใช่
จริงๆห้องเนี้ยเราเคยมีเราเคยแบบโทรไปแจ้งเขาแต่เรายังไม่เคยไปเคาะประตูนะสามรอบแล้วนะ
โอ้ย หลายครั้ง เดี๋ยวฉันจะไปเคาะประตูมันบอกมันว่า
เราพยายามไม่อยากมีเรื่องไงอืม
พอแล้วนะ ในรอบเนี้ยฉันอยากจะมีเรื่องจริงๆฉันจะไม่ไหวเลยนะ แต่มันเปิดเพลงแบบนี้มันไม่ได้นะ มันเป็นการรบกวนคนอื่นนะ
อืม
บอกให้
<laughs> ของจริงมันดังมากทุกคนแต่ว่าโทรศัพท์อาจจะไม่เท่าไหร่
แต่ตอนนี้เสียงดังมากถ้าโอ้โหโอ้โหลงพื้นนะ ดังสามเท่าเลยทุกคน
อืม
นอนไม่หลับเลย
ไม่ใช่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม เวลา เหมือนก่อนเหมือนเมื่อก่อนน่ะเหมือนตอนแรกอ่ะเขาเปิดกันที่ตรงห้องรับแขกใช่
ใช่
และที่อาจจะเป็นเพราะว่าที่เราแจ้งละมั้ง
อืม
เพราะว่าถ้าเปิดห้องรับแขกอ่ะรปภเดินจะได้ยินใช่ปะ
ใช่
ห้องอื่นจะได้ยินตอนนี้มาเปิดตรงที่นอนหัวนอนกูเลย
แต่นี่เปิดห้องที่นอนอ่ะ ไม่ได้เลยจริงๆทุกคน ฝากไว้ให้คิด เอ้ย
เอ็นดูสมหญิง
ก็นอนไม่ได้ไง
อืม
ยังไงก็นอนไม่ได้ ใช้โอกาสก่อน
อืม
เต้นไปด้วย
อืม
อาจจะรู้สึกดีขึ้น
<laughs>
ขออนุญาตนะ
โอ้ ฉันจริงๆฉันไม่ได้ enjoy กับเขาแต่ว่าฉันใช้โอกาสใช่ไหม
ใช่ อยากนอนแต่นอนไม่ได้ก็ใช้โอกาสก่อนขออนุญาตนะจ๊ะ
โอ้ยฝากไว้ให้คิดตัวนี้แหละทุกคนเอ้ยอืม
โอ้ย ฝากไว้ให้คิด
อืม